สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลูกหว้าหวานหอมนะครับ นี่เป็นลูกหว้าพันธุ์ดีนะครับ ต้นไม่สูงแล้วก็ลูกดกนะครับ ปลูก สองถึงสาม ปีนี่คือได้กินเลยว่าอย่างนั้น เพาะเมล็ดง่ายๆ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะครับ เตรียมดินใส่กระถางมาแล้วนะครับผม หยอดเม็ดลงไปนะครับ หยอดเม็ดลงไป แล้วก็เติมดินนะครับ เติมดินทุกกระถางเลย เรียบร้อยเราก็รดน้ำครับทุกคน ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ไม่นานนะครับ สองสาม ปีเขาบอกว่าพันธุ์นี้พันธุ์ต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าจริงไหมเตี้ยจริงไหม ไม่นานเราก็จะมีลูกหว้ากิน เดี๋ยวเราลองมาอัปเดตนะครับ มันจะสองสามปีจริงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ปลูกแล้วก็มาอัปเดตนะครับ โอ้อีกสองสามปีเลยเนาะ ถ้าใครติดตามไว้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม ติดตามไว้เรื่อยๆนะครับ หอมไอดินการ์เด้น ปลูกลูกหว้าครับ ชอบกินครับ มันได้ขายด้วยนะ คือผม ได้ขายนะครับ ได้กินได้ขาย แต่กันเนี้ยผมได้มาเป็นของฝากก็บอกปลูกแค่สองถึงสามปี ถ้าดูแลดีๆ คือได้กินเลย ต้นไม่สูง โชคดีเป็นของท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ